ครับ สวัสดีครับ พบกับต้องสรวิศครับ วันนี้เรามาเจอกันกับเหรียญครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม อายุวัฒนมงคลนะครับผมปีหกสิบนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแจกทานรุ่นสุดท้ายนะครับผมนะฮะ เช่ามาหลายเหรียญเลยทีเดียวนะครับผม เหรียญค่อนข้างจะสร้างจำนวนเยอะพอสมควรนะ ก็เลยไม่ได้ชี้ ลึกมาก เราจะมาบอก เบสิกโดยรวมนะครับ โดยองค์รวม เหมือนเดิมครับผม งานเก๊มีนะ งานเก๊มี แต่ว่าถามว่าเก๊ยังไงแท้ยังไง ไอ้ที่ผมมาดูเนี่ยคือผมเอาของแท้มาให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสถ้าผม เจอเหรียญเก๊ผมจะเช่ามาแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับผม เก๊มียันกล่องเลยนะ เก๊ยันกล่องเลย อ่ะ ดูยังไงครับ กล่องแท้ดูยังไง อ่ะผมขอเริ่มต้นจากให้ดูกล่องแท้ก่อนแล้วกัน เนี่ยครับผมพระจะเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย กล่องจะเป็นแบบฝาเปิดนะ ถ้าเป็นแบบติดเปิดอย่างเงี้ย ติดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมต้องเปิดยกอย่างเงี้ย ต้องเปิดยกอย่างนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมด้านในนะครับลองเนี่ยอ่ะเปิดยกอย่างนี้ทุกองค์นะครับผมเปิดเปิด อ่ะดูดูดูด้านในอ่าตรงสักหลาดสีเหลือง ข้างในตัวรองเนี่ยจะเป็นสีครีม ของแท้เนี่ยมันจะเป็นที่ผมเห็นนะส่วนมากนะจะเป็นสีดำถ้าเป็นสีดำนี่กล่องกล่องนี่เก๊แน่ แล้วทรงเหรียญกับอ่าตัว รองเนี่ยมันจะดูเรียบร้อยนะมันจะไม่ดูแบบเว้ามากจนเกินไปครับผมมันจะวางเรียบร้อยเลยนะ วางแบบเรียบร้อยจริงๆเลย เนี่ยดูเห็นไหมมันจะเรียบร้อยเหมือนพอดีเหรียญนะครับผม แต่ของเก๊มันมันจะไม่พอดีมันจะดูแบบขาดขาดเกินเกินยังไงก็ไม่รู้อันนี้คือดูเบื้องต้นนะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มัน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 เก๊ยันกล่องเลยเราก็เลยอ่ามาเปรียบเทียบแล้วมีจุดดูอีกอีกอีกอย่างหนึ่งบางทีว่าเออดู ดูแล้วอ่าเดี๋ยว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 ผมบอกช่วงหลังก็แล้วกันนะอันนี้บอกเบื้องต้นก่อนวิธีดูกล่อง เราก็ดูองค์รวมดูทั้งหมดนะครับผมเหรียญเก๊แท้ดูยังไง เราก็อย่างที่ผมบอกครับผมองค์รวมองค์รวมกันเราก็ต้องดูความตึงชัดนะครับ ดูความคมชัดนะครับผมของเหรียญนะครับผม อ่า เนี่ยเนี่ยครับผม บล็อกมีหลายบล็อกเพราะจำนวนการสร้างเยอะดูโค้ดอ่าอย่างที่ผมเคยบอกมีพระมีโค้ดให้จบโค้ดโค้ดก็มีหลายตัวนะ อ่าแต่สิ่งสำคัญเลยส่วนมากที่ผมดูเลยนะอ่าผมดูความเรียบร้อยของกล่องแล้วผมจะดูข้าง เนี่ย อ่าถ้าเกิดข้าง ขอบตัด ตรงลายลายกระหนกจะเป็นรอยตัดพอดี พระต้อง อย่าลืมนะเนี่ยอย่างเงี้ย พระก็คือแบบแท้แน่ ก็ต้องดูความคมชัด เก๊มันผิวมันจะไม่เหลือบอันนี้มันเหลือบไปบางทีมันลมอ่ะ พอโดนน้ำยา น้ำยาเคลือบเหรียญหรือน้ำยาลมเหรียญนะครับผม ผิวมันจะไม่เสมอกันนะ มันจะออกเงา แล้วแต่ปฏิกิริยาของน้ำยา ของเก๊มันจะดูด้านๆนะ ดำแล้วมันจะด้านมันจะไม่เงาอย่างเงี้ย เนี่ยไม่เงา นะครับ เนี่ยเปิด ผมดูนะ ผมดูจนเชี่ยวชาญแล้วไง ผมก็เลยหามาแชร์บอกประสบการณ์ที่เนี่ยพอผมพอผมเห็นขอบอย่างเงี้ยเนี่ยพอผมผมเห็นขอบเงี้ยอะแท้เลย แท้เลยอ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมคือพระมีโค้ดเราก็จบโค้ดทั้งหน่อย อ่าโค้ดคมชัด อะไรคมชัดหมดหน้าตาหลวงพ่อ หลังเหลือง เนี่ยพระหลวงพ่อรวยนะผมส่วนมากนะ ขอบ ขอบมันจะไม่เป็นเส้นเฟี้ยนอะ ขอบนี่คือตรงไหนเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไม้จิ้มฟัน ไม่ได้เตรียมเลยเราอันเนี้ยขอบเหรียญเนี่ยสันสันขอบเหรียญเนี่ยตามขอบเนี่ย เหรียญแจกทานหลายๆรุ่นนะครับผม ส่วนมากจะ จะขึ้นเรียบตึงนะครับผม เรียบตึง นะ ดูจุดเนี่ยมันจะเรียบ มันจะไม่เป็นแบบรอยแกะบล็อกใหม่นะ ถ้าเกิดเห็นเป็นรอยแกะบล็อกใหม่หรือเป็นเสี้ยน เส้นคมๆเดี๋ยวแป๊บนะ ซูมวางเลยนะครับวางเลย อ่าเนี่ยต้องเป็นเรียบเป็นแท่งอย่างเงี้ยรอย ธรรมชาติเนี่ย เกตดูดีๆขอบตัดดูไล่ขอบตัดดูดีๆนะเนี่ย ขอบตัดเนี่ยผมดูตรงสันตรงรอยกระหนกเนี่ย ฉีกขาดธรรมชาติของเขาเนี่ย เนี่ยขอบตัด เหรียญสร้างค่อนข้างจะเยอะนะผมก็เลยไม่ได้ลงลึกมากผมเอาเบสิกในการดูโดยรวมเลย องค์รวมทั้งหมด โค้ดก็มีหลายตัวอยู่ แต่เราก็ดูความคมชัดของโค้ดนะ การต่อการอะไร มันไม่ตื้อมันคมชัดเนี่ยนะ จับฟอนต์โค้ดมันก็มีหลายบล็อกแยกกัน ผมก็จะมาดูแบบเออองค์รวมโดยรวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้หมดเลยดูให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเดี๋ยวเอามาเทียบกันอ่าเทียบกันเลย เทียบกันเลย อันนี้ผมก็ค่อยซื้อมาเรื่อยๆนะซื้อมาเรื่อยๆเจอผมราคาได้ผมก็ซื้ออ่าเหรียญเนี้ยลุ้งเลย นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาหลายๆเหรียญมาเทียบกัน เดี๋ยวมาเทียบกันด้วยธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยมันมันมันจะหนีกันไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้กล่องไหนเป็นกล่องไหนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ เดี๋ยวพอเห็นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จำได้เองอะครับผมเนี่ย เทียบเทียบไปสักสี่เหรียญแล้วกันอะ ครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยพอเนี่ยครับผม เห็นปะเห็นความเรียบร้อยไหมเนี่ยเห็นปะ เห็นตรงเสี้ยวลายนี่นะหนึ่งสองโทษนะ เนี่ยครับผมเนี่ย นี่ นี่นี่นี่เนี่ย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 แล้วก็ดูฉีกขาดนะ ดูฉีกขาดนะ ดูธรรมชาติโดยรวมเลยแล้วกัน นะ เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเป็นไปได้ผมอาจจะขึ้นภาพนิ่ง นะครับผม เห็นปะ เห็นปะครับเห็นปะจำไว้นะ่ะ มันจะเป็นร่อง ตามตรง ลายเลย แต่ของเก๊มันก็ทำนะแต่ทำทำได้ไม่ดีทำได้ไม่ดี ดีแต่มันก็ พระแท้มันยังไงมันก็ต้องแท้นะครับพี่ใช่ไหม ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยพระแท้ยังไงมันก็ต้องแท้นะครับ ด้วยธรรมชาติของของเขานะ เนี่ยครับผมเนี่ยครับ เหรียญสร้างค่อนข้างจะเยอะผมก็เลยไม่ได้มาลงลึกมากว่าไอ้นี่บล็อกนั้นบล็อกนี้อะไรเงี้ยผมดูโดยรวมองค์รวมทั้งหมดเลย เนี่ยแล้วผมก็มา บอกขอบตัดบอกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่างานเก๊บางทีกล่องแท้เหรียญ เหรียญเหรียญอาจจะเก๊ก็ได้นะเราก็ต้องดูเหรียญดูอะไรทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราดูเหรียญแล้วเออโอเคเห็นผิวเหรียญแล้วหนึ่งองค์รวมที่ผมย้ำนักย้ำหนาคือหนึ่งคือผิวเลยผมจะดูผิว พอผิวผิวดูผิวเสร็จแล้วผมก็ดูขอบข้างอ่าดูขอบข้างแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่ส่วนมากจะไม่มีรอยปิ้นหู เราก็ดูความคมชัดดูความคมชัดส่วนมากเหรียญใหม่ๆจะมีการกรอกโค้ดเราจบที่โค้ดเลยครับผมความคมชัดของโค้ดนะเห็นปะ ดูชัดโค้ดโค้ดโค้ดไม่น่าไม่น่าจะมีตัวเดียวน่าจะมีหลายตัวนะครับผมแต่เราก็ต้องเอามารวมโดยรวมว่าเออโค้ดมันคมชัดนะอะไรนะ อย่างนี้ครับผมแล้วก็มีเกร็ดเล็กอีกนิดนึง คืออ่ะดูองค์รวมทั้งหมดแล้วเฮ้ยพระแท้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้ดูแบบอ่ะดูอันนี้อันนี้ดูเล่นๆนะผมมาสังเกตของผมโดยส่วนตัวนะกล่องกล่องอ่ะ มันจะมีนี่ ข้างในเนี่ยจะเป็น เอ็ม พี แต่ผมผมไม่เคยไปเปิดของแท้นะว่ามันเอ้ยของเก๊นะว่ามันจะมีแต่ผมเปิดผมลองเปิดของผมดูเล่นนะสังเกตของผมเล่นๆนะเอ๊ะส่วนมากอ่ะ จะเจอหมดเนี่ยกล่องอ่ะ จะเจอคำว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยใต้กล่องเนี่ย เนี่ย อันนี้ไม่มีตอนแรกตกใจไม่มีตรงนี้หนออยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ เอ็ม พี พี เอ็ม พี เอ็ม ขอโทษนะครับ พี เอ็ม พี เอ็ม หรือ เอ็ม พี ว่าเมื่อกี้ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับผมเอาขำๆแล้วกันเมื่อกี้อาจจะพูดผิด ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมมาบอกอ่าเหรียญยังไม่ค่อยไม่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 แพงมากอยู่หลักร้อยไม่กี่ร้อยครับผมก็ยังน่าจะพอสะสมได้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่มีพุทธศิลป์สวยงามนะครับผมแล้วก็ทันหลวงพ่อรวยนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ ช่วยกดติดตามนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ